เพราะว่าเธออ่ะมันเนิร์ดเกินไปตั้งใจเรียนเกินไป ไม่เหมือนพวกเราที่เป็นนักเลงห้าวห้าวใส่คนอื่นตลอดเวลา ก็ได้
ไปรับมาร์คกันเถอะ
มาเสร็จหรือยัง
มาแล้วมาแล้วไปไปกันเถอะ
บ๊ายบายจ้า
โอเคขึ้นไปเลยบูม ต่อไปบาส ต่อไปบูม แล้วต่อไปมาร์ค โอเค ต่อไปบอล ไปกัน let's go โอเคทุกคนลงเลย เดี๋ยวเราจะสร้างเต็นท์ตรงนี้นะทุกคน
ครับ
โอเคทุกคนสร้างกันเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าลุยฐานผจญภัยนะทุกคนไปเปลี่ยนลุย โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปฐานแรกนะทุกคน นี่จะเป็นฐานแรกนะทุกคน ชื่อว่าฐานกระโดดข้ามเลเซอร์ ไปทีละคนนะ เริ่มจากบูมก่อน โอเค บูมได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน ตอนสุดท้ายโดนเลเซอร์ ต่อไปบาส บาสได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปบูม บูมได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปบอล บอลได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปตามมาร์ค
นี่นะ โอ้ย
มาร์คได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน ฐานต่อไปตามครูมาเลย นี่จะเป็นฐานที่สองนะทุกคน คือฐานกระโดดยางรถยนต์นะ บูมไปเลย บูมได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน บูมตก ต่อไปบาส โอเค บัสได้หนึ่งพันคะแนนนะ ต่อไปโบม โบมได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน เมื่อกี้ตก ต่อไปบอล บอลได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปมาร์ค มาร์คได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปฐานสุดท้ายนะทุกคนตามครูมาเลย ฐานที่สามจะเป็นเหมือนฐานที่สองเลยนะทุกคน เริ่มจากบัส บัสได้พันคะแนนนะทุกคน ต่อไปบูม บูมได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน เมื่อกี้ตก ต่อไปโบม โบมได้ศูนย์คะแนนนะทุกคน ต่อไปบอล บอลได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปมาร์ค มาร์คได้หนึ่งพันคะแนนนะทุกคน ต่อไปครูจะให้อาบน้ำนะทุกคน ปาไปอาบกันเลย
พอละเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันนะทุกคน
ประกาศ ประกาศ อ้าวลูกเสือทุกคน เตรียมนอนกันได้แล้วนะ
นอนไม่หลับเลยว่ะ เออ ไอ้บูมตื่น กูมีแผนหนึ่งก็คือให้ไอ้มาร์คมันตามเรามาแล้วก็ไปที่ดอยไร้ศพใช่ไหมแล้วก็แล้วเราก็จะทำเป็นผลักมันอะแต่เราต้องจับมือมันไว้นะ เพราะว่ามันอะได้คะแนนเยอะกว่าพวกเรา
โอเคได้ได้ ปะ ไปกัน
มาร์คตื่น
มาร์คตื่น
นี่ไอ้มาร์คถ้ามึงตามพวกกูมา เดี๋ยวพวกกูเป็นเพื่อนมึงเหมือนเดิมก็ได้
ได้สิ เราพร้อมเป็นเพื่อนเธอเสมอ
งั้นตามมาเลย
แล้วพวกเธอจะพาเรามาดอยร้อยศพทำไมเนี่ย เรากลัว เราไม่ชอบ
ก็จะมาทำแบบนี้ไง โชคดีนะ
นี่แน่
โอ๊ยไม่
อ้าว กูจับมือมันไม่ทันน่ะ
ชิบหายแล้วไง
โปรดติดตามตอนต่อไป